ไม่ทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกครับนะใช่ไหมก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เพลงต่อไปนี่ถ้าเป็นเพลงเร็วแบบมันมากจะร้องได้ไหม ใช่ไหม อ่ะไหนอยากรู้ว่าถ้าเพลงคู่วันนี้เดี๋ยวดูได้ว่าใครทายถูกเดี๋ยวมีรางวัลเพลงคู่ซันกับน้องลีโอวันนี้จะร้องเพลงอะไรให้ทายครับ
ขอบคุณดาวที่ส่งให้น้องนะคะ100ดวงนะคะแม่ขอบคุณมากๆค่ะ
อะไรนะ อ่ะรถแห่แล้วมีเพลงอะไรอีกนะ สามที่เมืองแจ๋วทายมาก่อนทายมาก่อนเผื่อถูก สำรวยลืมคำ สำรวยลืมคำผมร้องเดี่ยวหรือเปล่าจะเป็นคู่ได้ไงอ่ะ อ๋อที่เนี่ยใช้คู่ก็ได้ไง เอามาทางนุ่งสั้นยังไง ยังไม่ค่อยมีคนถูก สำโนจับแน่นอันนี้เพลงที่ไหนพี่ไม่เคยฟังมาก่อน ฉีกเลยสำรวยลืมคำเป็นซ้ำคำมาแน่นี่ด้วยนะครับ โอเคพี่เข้าใจได้ครับนะครับอันนี้อยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับที่นี่อะไรอร่อยดีกว่าอีกสักเที่ยวหนึ่ง อะไรนะ ทางนี้รู้แล้วว่าหอยอยากรู้ว่าทางนี้อะไรอร่อยเผื่อแบบ ไม่เหมือนกันเนี่ยอะไรครับ ปลาทู ปลาทูด้วยแล้วมีอะไรอีกครับ ปลาทูแม่กองนะครับ เพลงนี้แม่กองว่าพี่พบเนื้อนวลใช่ไหมใช่แม่กองไหม อ๋อ รักษาแม่กอง นะครับนะฮะมาครับ จังหวะนี้หยุดไม่ได้แล้วมอบเพลงเร็วให้กับพี่น้องที่นี่เลยครับและช่วงต่อไปน้องลีโอเพลงแรกจะร้องเพลงอะไรรู้ไหมเอ่ย ฮะ ใช่หรือเปล่า เอาให้แน่นะ เอาให้แน่นะเห็นมีก็มีเพลงใหม่มาเต็มเลยนะวันนี้มาเลยครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยจ้ะ เพลงเร็วเพลงนี้จะได้ว่าทุกท่านที่นี่ ถ้าไม่ขยับนี่ก็ยืนนิ่งเป็นแน่นะฮะ ว่า ติดประกาศทั่วราชอาณาจักรโปรดระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อนเขาหลอกผมจนใจเราร้อนเขาเปลี่ยนรักมันเปลี่ยนชุดนอนและไม่นึกว่าหล่อน จะมีพิษร้ายแก้แค้นให้ที่เพื่อนชายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอย ย่อ ใครมาทางตันเห็นนั่งนิ่งเลยเนี่ยอย่าไปตันสิ รูปประพันธ์สันทานนะของหล่อนอ่อนแน่นอนและชอนตอนยิ้มนิ่มนวล ส่วนสูงมาสูงพอสมควร ผิวพม่าในตาเชิญชวนและสร้างความปั่น วนให้มวลหมู่ชายว่าซ่อนเล็บ มันเสือซ่อนรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอย สุดยอด อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาว ยวนไม่ตัดใจและไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนไม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเรือรายบอกให้รู้นี่มันอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล อันที่จริงผมนั้นยังฝันใฝ่ยังรักยังอะไรในบทรักอันยาวยวนไม่ตัดใจและไม่ตายก็จวน เขาเปลี่ยนรักเหมือนรถไฟเปลี่ยนขบวนไม่ใจทางด่วนช่างเรรวนเรือรายบอกให้รู้นี่มันอันตรายถ้าเจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยให้เธอลอย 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 สุดยอด ว้าว